สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านรอคุณดาวคุณใดคนเจ้าก็เศร้าดงดีดพี่น้องล่าสุดนะฮะเอ้ยอะไรนี่พี่บ่าว
ทำ
ทำไมเหลือแต่หำนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปลาบอนปลาบอน เอาเลยเหรอ ตรงนี้เลยเหรอ เอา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  เอาเอาไปลงคุณลงไปเลยเดี๋ยวผมดูให้
จับตัว
เออคุณคุณไปเลย เอา โอ้ทำไมโทรศัพท์คุณจีเลย
เนี่ยพักเลยพักเลยเดี๋ยวลงลงก่อน
ฮะ เอาโอเค
โอ้ย ไอ้เขา
เฮ้ย อะไรนะอู้ อู้หู ตายแล้ว เอฟ ซี ได้ปลา มาถึงได้ช็อตเด็ดเลย โอ้ ปลาอะไรนะนะ
ได้สูตรได้สูตร
โอ้ปลาสูตรพี่น้อง ล่าสุดได้สูตรนะ
เดี๋ยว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 
ฮะ เจออีกแล้วเหรอ
เดี๋ยว
อ่ะ ล่าสุดนะพี่บ่าวเจอแล้วนะ เอฟซี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเออ อ๋อ
ไหนปลาของเจ้าพี่บ่าว ทำไมแหเจ้ามันทำไมมันดูแห้ง
มันยุ่งเลย เดี๋ยวถูกคอตัวเองเลย้
ตายแล ว
ปลาเล่าปลามหาเล่าหันเราได้ปลาคอเราเสื่องไว้น้ำโซงเล่าหัน
จริงเหรอพี่บ่าว
ดูดิโอ้ย
เจ้าเอาปลาข้อไว้ในโซงบ่
เออขอน้อย
มันจะคือหรือเปล่าทรงเจ้านี่
เห็นเห็น
ดูท่าทางเหมือนไม่คือเลย
เดี๋ยว ดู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 งาน
ดูดิ เออเอาเอาเอา เอาลองดูลองดู อ่ะหนึ่ง เอาพร้อมหรือยัง เอายัง ไอ้ยาหวานแหก็ไม่ค่อยแตกเท่าไหร่
โอ้ไปเลยมันแตก
โอ้ยแดดร้อน
โอ้ปลาใหญ่นี่ ดูไหนดู
ปลาใหญ่บ่
ยอดเลย โอ้ย
พี่บ่าวเจอปลาใหญ่นะท่านผู้ชม
ขึ้น ขึ้นโชว์เลยไง
โอ้เหรอ
มันปลามขึ้นโชว์มึงอีก โอ้เฮ้ย
เป็นไงพี่บ่าว
ไม่ทันไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
โอ้ปลาใหญ่นะ
อืม
เออ
ล่าสุดนะพี่บ่าวก็เจอปลาใหญ่แต่มันไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ไหม
เออ นี่นะ ผู้คนก็เยอะใน เอฟ ซี มีทั้งยกยอ
โอ้เฮ้ย เสียดายมากเลย วัดเฮก็ไม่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 จ้าด้วย
นี่ในเอฟซี เป็นไรพี่บ่าว
ก็คือ ผ่าน
คือไหม
ไปแล้ว
ฮะยังไง
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านบ่ โอ้
ปลา ขึ้นตั้งหน้าตาเลยนะ
นั่งเท่าเนี่ยมันโกะโกะอยู่ในโจ
ตายแล้ว
เท่าเนี่ยมันโกะ
ไม่คือ บาทนี้ไม่ได้
ไม่ได้เลย
โอ้
แต่ปลาจริงดิปลาใหญ่ด้วย
มีไหม เมื่อกี้นะ
ปะ
ไม่มีอะไรเลย นี่นะ เอฟ ซี นะล่าสุดก็ไม่ได้อะไรเลย นะครับ
โอ้ไปนั่งมวยนะเว้ย โอ้ยเสียจนละยุ่น
จบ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 
ล่าสุดนะครับ
จบเลย
โอ้โห โน่นลุงกระสาบก็ยกยออยู่ทางโน้น
อะไรอ่ะพี่พี่อะนะ เอาปืนออนดอก
โอ้โหพี่บ่าวเป็นไงโอ้โน่นหวานแหกันใหญ่เลยพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปบุกดูนะในคลิปถัดไป เอฟ ซี ว่าแต่ละคนได้เยอะแค่ไหน แต่คนอื่นเขาใส่กางกงกางเกงอยู่เจ้าทำไมเหลือแต่เกงในนี่
อ่า อันนี้แหละโชว์ให้มันหายใจบ้าง
โอ้โช โอ้ตายแล
ให้น้องให้น้อ้งหายใจ
ว
มันยังได้ติดปลาข้อใหญ่ไปบ่
คนคนอื่นเขาก็ใส่ทรงใส่หยางจับเจืออยู่
นี่เขาไม่มีความมั่นใจในตัวเอง
ของเจ้านี่มีแต่หำ ทายเจ้านี่บ่ติดเหลืองก็ติดแดง
แค่ละจูจะให้ปอเวทตัวบ่ไอ้ก็จงกระเท่าตัวไอ้
เขามีความมั่นใจ
อีดงล่อดู
โอ้ปลาเนี่ย
นี่นะเอฟ ซี
ปลาไซใหญ่นี่เนี่ย
ใส่ใหญ่เลยบ่
บิ๊กเลย
ใส่ขนาดบางมา
เดี๋ยวทำพี่น้องนะพี่น้อง
นี่นะ เอฟ ซี ไอ แหเจ้านี่คงจะไม่ได้กินปลาเล็กแล้วนะดูจากทรงแล้ว
เออ ดูดูหรอ เอา ทำพี่น้องกัน
มองเล่นตัวเนาะ
นี่นะ เอฟ ซี เอา
โอ้ย
โอ้โหหวานแห
บานมากเลย
ไม่แตกเลย
ดูเหดูดิเหดิ
โอ้อเหาะเลย
ก็ดูพี่น้อง
เจ้าจะทำอะไรนี่
ดูดูหำนะ
เออ
พี่น้องพี่น้อง
ดูโน่น เอฟ ซี สนุกสนานกันใหญ่เลย ฮะ เจ้าจะเอาแบบอันนี้บ่
เออว่านไม่ได้แล้ว
<laughs> เอาแบบนี้เอาบ่
เออ
แต่แล้ว เอฟ ซี จับกันคนละข้างดึงเลยไหมทางนั้นอ่ะ
ฮะ ดูดูดูสิ
เออตายแล้ว
โอ้โหเห โอ้โหดู มันหวานไม่ได้เลย
โอ้
หวานไม่ได้มันติดกัน
อ่า
พันกัน
ที่มันว่างอยู่วัด
นี่ เอฟ ซี
ถูกว่ะ
นี่คือการหาปูหาปลาตามท้องนา นะครับ โอ้ยายบายได้แล้วโน่นน่ะตัวหนึ่งแล้วนะ โอ้ ได้หนึ่งตัวนะ
มนั่งเด่นรูปแบบดึงดอก
โน่นโน่น โอ้โห ดูดูดูลุงนะ ลุงกระสาบนะ เอฟ ซี ดูนะ
ติดมือหู
โอ้ได้แล้วนะ
อย่าโมโห
ให้โมโห ให้จ่าโมโห
เอ๊ะ
อย่าให้ปรีนะ
เออ
อะเอาอย่างนี้บอกพี่บ่าว เอาอย่างนี้เลยบอก
นี่เลยนี่
โอ้กวบมาเลยหวานแหไม่ได้กินแล้ว
เออ หากิน หากินเออทราบป่ะ เอาเงินมาเงินมาเงินมา
ตายแล้วหวานแหยังไม่ได้พอตัวมีคนขอซื้อแล้ว
มันบ่เป็นนางอ่ะ
ดูกัน
ไงพี่บ่าว
เล่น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 กัน
ได้ปลาบ่
เล่นปลาเขาด่ากัน
เที่ยงอ่ะ เออพอดีกูจุก ฮะ
เข้าไหม
เอาดิ
ไล่ปลาไปแล้ว
เข้าหมดแล้ว
พี่บ่าวเราไล่มองมันจะน่าจะได้กินกว่านะ
ไปดู
เออเอา
เออดูดูไปดูนี่เลย
ทำไป
ป่านนี้ไม่รอดแน่
เออเอา
เออ
นี่นะ เอฟ ซี จะได้กินไหมเนาะวันนี้
ได้ได้
พอได้ปิ้งกินอยู่บ่
รับรอง ปลาใหญ่เป็นกุดคุก
ดูโน่นนะหวานแหสนั่นหวั่นไหวนะ เอฟ ซี
ฮะ ใช่ยัง
ดังอยู่เลยว่าต้องไปมันอยู่เลยว่า
อ่ะนี่นะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ ไงพี่บ่าว
เดี๋ยวหาเลย
มีตึกตึกบ้างไหม
นี่
โตแบบกระซาโบอ่ะ
เออ
กันจังที่โตตัว
เออเอา เฮ้ย อะไร อย่าบอกนะตื่นหำเจ้าของ
ไม่มีอะไร เราหน่ะ
ร้องเฉยๆบ่
โอเค
โอ้ โอ้เอายายใบเอาอีกแล้ว ผมว่าพี่บ่าวเราตึก ตึกสะดุ้งมันสิบดีก็บอก
ฮะ
เบิ้งเพิ่นเดี๋ยวจับเอาจับเอาทางพุ่นนะ
รู้แดกเหรอฮะ
แต่แล้ว เอฟ ซี นะ โอเคครับ ก็ ไม่ได้กินหรอกพี่น้องอาศัยพี่บ่าวนะครับ
เราต้องด่างเดี๋ยวเรา